บ้านพักเก่าข้าราชการ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบแปด ปีก่อน ประมาณพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเกิดขึ้นกับเราโดยตรง โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านนะคะ ทุกวันนี้ภาพนี้ยังติดตาเราอยู่ ความรู้สึกเหมือนความรักและผูกพันมากกว่า ค่อยๆอ่านแล้วนึกภาพตามนะคะ เรื่องไม่ยาวเท่าไหร่ แต่เราจำได้แม่นเลย ย้อนไปประมาณ สิบแปด ปีก่อน ตอนนั้นเราเรียนประมาณม หนึ่ง พ่อเป็นข้าราชการ ครอบครัวเราพักอยู่บ้านพักข้าราชการ เป็นห้องแถวนะคะ พ่อแม่และน้องสาว นอนด้วยกันห้องหนึ่ง ส่วนเราและยายนอนด้วยกันอีกห้องหนึ่ง บ้านไม่กว้างเท่าไหร่ เพราะเป็นบ้านของชั้นผู้น้อย ชั้นสองของบ้านเลยต้องแบ่งเป็นสองห้อง ตามพื้นที่ที่มีจำกัดเท่านั้น กิจวัตรประจำวันของครอบครัวเราก็ง่ายๆค่ะ ทุกเช้าหกโมงครึ่งพ่อจะมาปลุกเราในห้อง เพื่อให้ลุกไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วไปโรงเรียน ส่วนแม่ ถ้าวันนั้นมีเข้าเวรดึกก็ไม่อยู่บ้าน ส่วนยายตื่นเช้ามาก จะลงมาอยู่ในครัว หรือทำงานบ้านข้างล่างก่อนแล้ว น้องสาวก็ปล่อยตื่นสาย เพราะตอนนั้นน้องสาวอายุประมาณสองขวบ ยังไม่ได้ไปโรงเรียน เราอยู่บ้านนี้ตั้งแต่จำความได้ แม่คลอดเราอยู่รอพอได้ประมาณสี่วัน หลังจากนั้นก็เข้ามาอยู่บ้านพักข้าราชการที่นี่เลย ที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์อะไร โดยส่วนตัวเรากลัวผีมาก ด้วยความเป็นเด็กมั้ง ใครเล่าอะไรให้ฟังก็จะกลัวไปหมด แต่เพราะนอนกับยายเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ และมีวันหนึ่ง เช้าวันที่เราต้องไปโรงเรียน เราไม่รู้นะว่ากี่โมงแล้ว เรานอนหลับๆตื่นๆแบบสลึมสลือ เราเห็นพ่อเราเดินเข้ามาในห้อง แต่งตัวเครื่องแบบเต็มยศ พร้อมจะไปทำงานเหมือนทุกวัน และเหมือนทุกวันที่พ่อมาปลุกเราทุกเช้า พ่อเข้ามาปลุกเรา หอมแก้มลูกสาว ลูบหัวเรา แล้วบอกว่ายังไม่ตื่นอีก ตื่นสายจัง แล้วก็เดินออกห้องไป เราคิดว่าวันนี้พ่อเราคงใจดีแน่ๆ ถึงยังไม่ปลุกเราให้เราหลับต่อ ผ่านไปกี่นาทีไม่รู้ เราก็สะดุ้งตื่นแบบตกใจมาก ด้วยเสียงเคาะประตูห้องแบบดังมาก เราลุกไปเปิดประตูก็ตกใจ พ่อเราในชุดกางเกงขาสั้น เสื้อกล้าม มาเคาะประตูหน้าห้อง วันนี้พ่อตื่นสาย ถามเราว่า เรียกตั้งนานทำไมไม่ตื่น พ่อไม่ปลุกทำไมไม่ตื่นเอง จะเป็นสาวแล้วนะ ชั่วโมงนั้นเราก็ตกใจนะ แล้วก็งงด้วยว่า อ้าว ก็เมื่อกี้พ่อมาปลุกแล้วไม่ใช่หรอ แต่เรายังไม่ได้ถามพ่อนะ ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ ไม่มีความรู้สึกกลัวหรืออะไรเลย แค่สงสัยและตกใจ เราไปโรงเรียนปกติ พอตอนเย็นกลับมาถึงบ้าน เราเล่าเรื่องตอนเช้าให้ยายฟัง ว่าหนูฝันไปหรือมันเกิดขึ้นจริงๆ คนแก่เขาเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ยายตกใจมาก บอกว่า หนูคงไม่ได้ฝันหรอก เพื่อนคงมาทัก ยายบอกแบบนี้ เราก็งง ยายเล่าว่า หนูเด็กๆ ประมาณสองสามขวบ หนูเคยล้มหน้าบ้าน แล้วเอาแต่ร้องไห้ไม่หยุด ความเชื่อทางเหนือ คือดูเมื่อ คือดูหมอ ดูร่างทรง เขาทักว่าเพื่อนเก่ามาทัก ชาติก่อนเราก็เป็นทหารที่ค่ายแห่งนี้แหละ เพื่อนเก่ามาทักทายเฉยๆ หลังจากนั้นเราก็ไม่ร้องไห้แบบนั้นอีก เป็นเด็กร่าเริงปกติ เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เราเจอมากับตัว เราเชื่อเต็มร้อย ทุกวันนี้เราก็กลับมาทำงานที่นี่ แต่ไม่ได้พักห้องแถวเดิมแล้วนะ แต่ยังฝันถึงบ่อยมาก เหมือนว่ายังใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น เราคิดว่าความรักความผูกพันจากชาติก่อนมีอยู่จริงนะคะ